ลงทุนอสังหาแม้ไม่มีประสบการณ์นะคะ ตอนที่ครูฝนเริ่มต้นลงทุนแบบเป็นมนุษย์เงินเดือนแล้วทำอสังหาไปด้วยเนี่ยสิ่งแรกเลยนะคะที่เราจะต้องทำก่อนคือ เราต้องสำรวจตัวเองก่อนว่าเรามีความสามารถในการซื้อบ้านคอนโดหรือที่ดินในวงเงินหรือในงบไม่เกินเท่าไหร่ ซึ่งการซื้อเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่แค่เงินสดเนาะหมายถึงว่าตัวเครดิตของเราด้วยว่าเรายังมีความสามารถในการกู้ หรือความสามารถในการผ่อนชำระหนี้อีกกี่บาทสำหรับการลงทุน ในอันดับที่2ค่ะครูฝนก็จะทำการเลือกโซนที่เราจะเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่ในการลงทุนอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันมีหลากหลายมากนะคะ ทุกที่สามารถทำเงินได้ แต่เราก็ควรจะเลือกโซนที่เรามีความสะดวกในการที่จะดูแล เพราะทรัพย์สินไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่ครูเลือกในทรัพย์แรกๆเนี่ยครูจะเลือกว่าเอ้ยมันใกล้บ้านหรือใกล้ที่ทำงานที่เราจะดูแลตอนช่างปรับปรุงซ่อมแซม หรือดูแลตอนขายได้ค่ะ สุดท้ายค่ะสิ่งที่ครูฝนจะทำนะคะ ก็คือจะทำการคัดเลือก ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เรามีความอยากลงทุนแล้ว มันไม่ใช่ว่ามีอันไหนมาปุ๊บเราเลือกเลย เราต้องฝึกมองหาโอกาสเยอะๆก่อน เราจะต้องมีสต็อกนะคะ สินค้าหรือสต็อกอสังหาที่อยู่ในตัวเลือกที่เข้าเกณฑ์เหมือนคัดนางงามพวกคุณเราก็เลือกมาก่อน แล้วค่อยตัดสินใจอีกทีว่าเฮ้ยตกลงบ้านหลังไหนคอนโดห้องไหนที่มันสามารถสร้างผลตอบแทนสูงสุดที่เป็นกำไรต่อปีให้กับเราได้ แล้วค่อยตัดสินใจเลือกทรัพย์นั้น สรุปนะคะ ถ้าอยากเริ่มต้นลงทุนอสังหาเดี๋ยวครูฝนให้ 3 ขั้นตอนเลย ขั้นตอนที่ 1 ค่ะ คุณสำรวจตัวเองก่อนว่าเราเนี่ยมีงบประมาณที่จะสามารถลงทุนทรัพย์เนี่ยในมูลค่ากี่บาทได้นะคะ โดยดูทั้งเงินสดและวงเงินเครดิตของเราในจุดที่เราผ่อนไหว อันดับที่ 2 ค่ะ ให้เราเลือกโซนก่อนว่าเราอยากจะทำมาหากินนะคะจากอสังหาริมทรัพย์ที่บริเวณไหน โดยครูฝนใกล้ให้ว่าให้เลือกที่เราดูแลสะดวกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใกล้บ้านหรือใกล้ที่ทำงาน เพื่อที่เราจะได้ไปดูแลเวลาช่างปรับปรุงซ่อมแซมหรือเวลาการขายได้ และสุดท้ายค่ะ ควรมีตัวเลือกเยอะๆ แล้วค่อยเอามาคัดอีกทีก่อนว่าเฮ้ยตกลงทรัพย์สินไหนกันแน่ ที่มันสามารถสร้างผลตอบแทนสูงสุดต่อปีให้กับเราได้ ถ้าคุณฟังมาถึงตอนนี้แล้วแบบอยากเริ่มต้น แล้วอยากเริ่มต้นแบบไม่เสียเงินฟรีๆนะคะครูฝนแนะนำเลยครูฝนมีแพ็กเกจที่สอนประมูลอสังหามือใหม่ทำได้ทันทีเซตนี้นะจะได้ E-Book 2 เล่ม และก็ได้คอร์สออนไลน์ 1 คอร์ส ซึ่งเป็นองค์ความรู้ตั้งแต่วิธีการเลือกทำเล วิธีการดูสินเชื่อธนาคาร วิธีการประมูล ซึ่งอยู่ในแพ็กเกจนี้แล้ว ถ้าคุณอยากจะเริ่มทำแล้วไม่อยากให้เงินก้อนแรกที่คุณอุตส่าห์เก็บหอมรอมริบไปลงทุนแล้วสูญหายเนี่ยครูฝนอยากให้คุณเริ่มลงทุนความรู้ก่อน ถ้าคุณพร้อมแล้วหรืออยากทราบรายละเอียดติดต่อได้ที่ LINE @tumfon ค่ะ